สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันอังคารที่ 6 มีนาคมนะคะ ราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ปรับตัวลดลง 5.90 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ 1,703.90 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ สาเหตุที่ราคาทองคำปรับลดลงก็คือ เนื่องจากจีนได้ปรับลดเป้าหมายอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจลงสู่ 7.5% ในปีนี้นะคะ ก็ทำให้มีความกังวลว่าเศรษฐกิจ ขนาดใหญ่อย่างจีนเนี่ย จะชะลอตัวลงนะคะ ตลาดหุ้นก็ร่วงลงมานะคะ พร้อมๆกับตลาดทองคำก็ร่วงลงมา ราคาทองคำก็ร่วงลงมาเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ ค่าเงินยูโรเมื่อคืนนี้ก็อ่อนค่าลงมา เนื่องจากดัชนี PMI ของยูโรโซนก็ร่วงลงมาที่ระดับ 49.3 นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งต่ำกว่า 50.4 ในเดือนมกราคม สาเหตุก็จากภาวะตกต่ำอย่างรุนแรงในธุรกิจของอิตาลีแล้วก็สเปนนะคะ ส่วนในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวอยู่บริเวณ 1,704 ถึง 1,705 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ก็มีปัจจัยบวกจาก ค่าเงิน US ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะคะ แล้วก็การสูงขึ้นของราคาน้ำมัน เมื่อ IAEA รายงานว่าอิหร่านเพิ่มปริมาณการผลิตแร่ยูเรเนียม แล้วก็เสริมสมรรถนะคุณภาพสูงขึ้นเป็น 3 เท่า นะคะ ก็ทำให้มีความกังวลว่าจะมีความตึงเครียดมากขึ้นระหว่างชาติตะวันตกกับทางอิหร่าน แล้วก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้น นอกจากนี้นะคะ ประเด็นบวก อีกอย่างหนึ่งก็คือสถาบันการเงิน 12 แห่งนะคะ ก็ร่วมลงนามในการสวอปพันธบัตรของกรีซนะคะ ซึ่ง ในการสวอปพันธบัตรครั้งนี้เนี่ย สถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้ของกรีซจะต้องยอมรับผลขาดทุนมากกว่า 50% แล้วก็การสวอปพันธบัตร ครั้งนี้นะคะ ก็จะมีมูลค่าประมาณ 20% ของมูลค่าพันธบัตรที่จะต้องสวอปแล้วก็ถือครองโดยต่างชาตินะคะ ส่วนประเด็นที่จะต้องติดตามก็คือการประชุมธนาคารกลางยุโรป แล้วก็การประชุมของธนาคารกลางอังกฤษในวันที่ 8 มีนาคมนะคะ ว่าจะมีนโยบายการเงินอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็วันที่ 8 มีนาคมก็จะเป็นไฮไลท์นะคะ ว่ากรีซเนี่ยจะสามารถสวอปพันธบัตรได้สำเร็จหรือไม่นะคะ เรามาดูกราฟกันนะคะ ถ้าเราดูกราฟในรายวันนะคะ เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยปรับตัวลดลงมาต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย หลายเส้นแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าหากยังไม่สามารถยืนเหนือ 1,700 ได้เนี่ย มีโอกาสที่จะลงมาที่บริเวณแนวรับ 1,600 1,680 ได้นะคะ โดยเรายังมองว่าบริเวณ 1,688 เนี่ยยังเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งอยู่นะคะ แต่ถ้าหลุด 1688 เมื่อไหร่นะคะ 1,688 เมื่อไหร่เนี่ยมีโอกาสลงมาที่ 1680 แล้วก็ 1650 นะคะ ส่วนถ้าเราดูกราฟในรายวีค ตอนนี้ก็ราคาลงมา อยู่ที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย Moving Average 9 สัปดาห์นะคะ Moving Average 9 สัปดาห์ บริเวณ Moving Average 34 สัปดาห์นะคะ กับ Moving Average 9 สัปดาห์ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดตัดสินนะคะว่าจะเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลง ถ้าหลุด Moving Average 34 สัปดาห์ลงมาที่ ก็จะลงมาได้ที่บริเวณ 1,688 นะคะ แล้วก็อาจจะลงลึกได้ถึง 1,650 แล้วก็ 1,600 ได้นะคะ ถ้าว่าเปลี่ยนจาก แนวโน้มขาขึ้นเป็นขาลงนะคะ เพราะว่าถ้าเราดูรายวีคเนี่ย เส้น Moving Average 34 สัปดาห์เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าจะเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงนะคะ ถ้า บริเวณนี้รับไม่อยู่นะคะ ก็อาจจะปรับตัวลดลงมา แต่ถ้าเราดูกราฟ ในราย 1 ชั่วโมงนะคะ อันนี้เป็นกราฟราคาทองคำในราย 1 ชั่วโมง ถ้าหากว่าราคาลงมาย้ำฐานบริเวณ 1,695 1,696 อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วไม่หลุดเนี่ย แนวโน้มก็จะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ ขึ้นต่อไปที่ระดับไหนก็คือบริเวณ 1,709 ถึง 1,711 นะคะ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นถึง บริเวณนี้นะคะ ก็คืออันนี้คือกราฟในราย 1 ชั่วโมง ส่วนภาพกราฟ ในรายวันนะคะ เราก็มองว่า ในช่วงนี้ ดูจากภาพกราฟแล้วมีโอกาสไซด์เวย์ในกรอบ 1,688 ถึง 1,737 นะคะ แนวรับแรกก็คือ 1,694 นะคะ แล้วก็ถัดไป 1,688 ส่วน ถ้าราคายืนเหนือ 1,726 ถึง 1,737 ได้ในสัปดาห์นี้เนี่ย ราคาก็มีโอกาสที่จะไปต่อบริเวณ 1,750 ถึงบริเวณ 1,760 ได้นะคะ ภาพกราฟในราย 2 ชั่วโมงนะคะ ถ้าราคายืนเหนือ 1,710 ถึง 1,720 ได้ก็มีแนวโน้มไปต่อที่แนวต้านถัดไปที่ 1,740 นะคะ ส่วนทางด้าน Fundamental ก็คือต้องดูว่าการ swap พันธบัตรของกรีซจะสำเร็จหรือไม่นะคะในวันที่ 8 มีนาคม ถ้าสำเร็จค่าเงินยูโรจะแข็งค่าขึ้นนะคะ ราคาทองคำมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นไปตามค่าเงินยูโร นอกจากนี้ก็ดูเรื่องราคาน้ำมันนะคะว่าจะ ปรับตัวสูงขึ้นต่อหรือไม่นะคะ ความตึงเครียดระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลจะมีมากขึ้นไหมนะคะ ถ้ามีมากขึ้นราคาน้ำมันสูงขึ้น ราคาทองคำก็มีโอกาสไปต่อนะคะ แต่ถ้าหากว่าความตึงเครียดระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลลดน้อยลงมา ราคาน้ำมันปรับตัวลดลง อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อคืนนี้ก็ออกมาค่อนข้างดีนะคะ ก็มียอดสั่งซื้อสินค้าโรงงานเดือนมกราคมติดลบไป 1.0% นะคะ ก็ติดลบน้อยกว่าคาด ดัชนีภาคบริการเดือนกุมภาพันธ์เพิ่มขึ้นมาที่ 57.3 นะคะ ดาวโจนส์ปิดลดลง 14.80 จุดนะคะ จากความกังวลในเรื่องที่จีนปรับลดอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจ SPDR ถือทองคำเท่าเดิมนะคะ 1,293.63 ตันนะคะ ราคาน้ำมันดิบในสเมกอยู่ที่ 106.72 นะคะ ก็ปรับตัวสูงขึ้น แนวรับแรกนะคะก็คือ 1,694 โลของเมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็ 1,688 ซึ่งเรายังมองว่าแข็งแกร่งนะคะ ถ้าดูกราฟในราย 1 ชั่วโมงมาย้ำฐานบริเวณ 1,694 1,695 อีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสที่จะไปขึ้นปรับตัวขึ้นไปที่แนวต้านบริเวณ 1,710 ได้นะคะ และถ้าผ่าน 1,710 ไปก็ไปต่อที่บริเวณ 1,720 ถึง 1,726 นะคะ ถ้าสัปดาห์นี้ยืนเหนือ 1,726 ได้มีโอกาสไปต่อนะคะ 1,740 สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ